โอเคครับ วันนี้อยู่กับเกม Ark Survival Mobile นะครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด ในโลกของไดโนเสาร์นะครับ ก็เกมนี้นี่เหมือนมันมันอัปเดตมาใหม่นะในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะ ก็เหมือนผมเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ยังไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะ เล่นไปนานมากแล้วนะ ก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะทุกคน ก็คืออันนี้อะไรอะ แอร์ดรอปสีเขียวนะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปดู ชมมกชมไม้ก่อนนะ ในโลกเอ้ย ในตอนนี้ อือหือ ถือว่าภาพสวยมากนะ ดูทรงน่าจะกินสเปคพอควรนะ คือผมผมเล่นไปเนี่ยผมอยากจะปิดเงามากนะ แต่ผมยังปิดไม่เป็นนะตอนนี้ อืมเห็นดูตัวละครในวิว ดูทิวทัศน์ ก็เอาเรื่องเลยนะทุกคน สุดๆ เดี๋ยวเราไปเก็บแอร์ดรอปข้างหลังดีกว่านะ อุ๊ยตัวนั้นสองตัว เฮ้ย อย่าเพิ่งนะเฮ้ยเพื่อน อุ้ย อื้อหือเปิดมาแล้ว มันเปิดเรามาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะสั่งสอนมันให้ดูด้วยหมัด ด้วยหมัด นี่แหละครับ ไม่มีอะไร ปุ้ง ปุ้ง โอเคหนึ่ง เราน็อกไปหนึ่งครับ ตัวนี้ จะไปไหนเอ่ย จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ ปรับเข้าให้ ปรับเข้าให้ อือหือ ตีต่อไม่ได้ครับทุกคน กระดูกหัก ตีไปนะผมตายหาแน่ หรือว่าเราจะจับมันเลย แต่ฆ่ามันตอนนี้ก็ได้ไม่โห อุ้ย โอเค เดี๋ยวผมจับไว้เลยแล้วกันนะ เอาไว้ดูต่างหน้านะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเนื้อเลยนะแถวนี้ โอเค ผมคิดได้แล้วว่าเราจะเอาเนื้อจากไหนนะ เอาจากโดโด้เลยแล้วกันนะ ที่เราเห็นตอนแรก ไป วิ่งหามันเลย สีฟ้า เจอแล้วเจ้า
พูดผิดอะไร
<laughs> โบ๊ะ โบ๊ะ โอเค ได้เนื้อมาแล้ว เดี๋ยวกลับไปให้ ดีโลซอรัส ดีโลเดอะไดโลไม่รู้เนาะ <laughs> โอเค เอาไปเจย เอาไปเจย เอาไปเลย ฟึบ โอ้ย กินโคตรเร็วอะ ชื่อว่า jujee โอเค jujee นะ นี่ชอบมากวนนักนะตัวนี้ ไปไหนนี่กวนตลอดนะ ผมตายไปสองรอบแล้วนะ ก่อนจะ มาอัดคลิปนะ โอเค อันนี้ไป jukjik เขียนผิดด้วยมั้งเนี่ย jujee และ jukjik โอเค ได้มาสองตัว อันนี้เลือดเต็มแล้ว อันนี้ยังไม่เต็ม เดี๋ยวเราฟื้นฟู โอเคเดี๋ยวเราไปดู แอร์ดรอป กันก่อนนะ ว่ามีอะไรข้างใน ปุ๊บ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  รู้สึกมันจะลอยขึ้นข้างบนด้วยนะ เอาไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวจะเหินไปหาให้ดูนะ มา เหินไปหา ติด เอาไหม ปึ๊บ โอ้โห ดูเหมือนมันต้องวิ่งสิบห้าครับ กระดูกหักสองรอบที่สองแล้ว โอเค ฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรไปก่อนแล้วกัน
อันนี้ก็คือผมกำลังวิ่งหาที่สร้างบ้านนะแต่ว่าผมไม่อยากขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่าผมตายข้างบนนะ เพราะว่าผมตายไปข้างบนนะโดนเล็บแค่ใส่นะ เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือใคร โอเคเจอโดโดตัวนี้ขอแน่หน่อยนะ ว่าโดที่นะ แต่ว่าจะไปjujeeและjukjikนะแค่นี้ยังไม่ไม่แน่เลย
โอเคไหน ไหนใครยังไม่มีเนื้อเดี๋ยวนี้ มีแล้ว เออ แสดงว่าjujeeยังไม่มี เอาไป โอเคเดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อครับทุกคน
พวกเองรู้จักคำว่าเดินอ้อมไหม เดินแล้วก็ติดเดินเองไม่เป็นเลยอ้อมไม่เป็นช่วยจริง
โอ้โห ผมนึกว่าสามเขานะ แต่ไม่ใช่นะ My gosh โอเคเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกัน เฮ้ยหนีอะไรมาเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วเอ้ย พ่อมา
รออะไรล่ะวิ่งดิเฮ้ย วิ่งดิ วิ่ง พ่อมา
พ่อมา พ่อมา โอเคน่าจะพ้นแล้วเดี๋ยวเรารอjujeeและjukjikของเราก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยข้ามไป อุ้ยคอยาวตัวยังใหญ่อ่ะ อุ้ยหิว หิว โอ้โหทั้งหิวทั้งหนาวครับตอนนี้ ไปหนีไปก่อนครับ ข้ามไปก่อน ข้างบนนี้น่าจะของจริงครับ มีแต่สัตว์ประหลาดเลยแหละ โอเคเดี๋ยวเราข้ามมาฝั่งนี้แล้วกัน หวังว่าจะ เจออะไรที่มันแบบซอฟต์ลง โอเค เก็บหินเก็บอะไรไปด้วย หิวหิวหิว โอเคผมก็ได้กินเบอร์รี่ทางชีวิตไปอีกแล้วนะ ประทังชีวิตไปก่อนนะครับ
เฮ้ย แล้วว่านายมีอะไรกับเต่าเนี่ยเลยในใจอ่ะ นี่อยู่เขามาเบียดกัน
ถ้าเรามีโบล่าเนี่ยเราจับมันสบายเลยนะ คือตอนนี้นี่ถ้าเราตีมันคือมันบินบินหนีเลยนะ เราจับไม่ได้
โอเคแล้วผมก็ได้เดินทางล้อลิ่มข้างๆมาเรื่อยๆเลยนะ ก็มีตั้งคอยาวสามเข้านะที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ และแล้วเราก็เจอเต่าไปเรื่อยๆพลัสเซอร์คอยาวแอดอก แล้วเรามาพบกับศึกนี้ครับ เราต้องผดุงความยุติธรรมไว้ให้กับสัตว์กินพืชเพราะฉะนั้น jukjik และ jujee จะมาช่วยเขาไปเลยดู ไปเลย ด้วยความ jukjik และ jujee โลกคงจะจำชื่อของพวกเจ้าทั้งสอง <laughs> ว้าวพวกเจ้าทั้งสองทำดีมาก เดี๋ยว jukjik ข้าจะมอบรางวัลให้แก่เจ้าเป็นเพิ่มเรือให้แก่เจ้าละกัน ฝึกส่วน jujee เจ้าทำดีมากเลยที่ฆ่ามันเมื่อกี้ ข้าดูก่อนนะว่าเจ้าควรเพิ่มอะไร ข้าจะเพิ่ม stamina ให้กับเจ้า
เอาล่ะ ได้เวลาหาที่สร้างบ้านต่อเลย อันนี้แอดดอปมันยังไม่ลงมานะ ก็เดินเดินไปเรื่อยๆนะ เดินเดินไปเจอเต่า ก็มาเจอที่ตรงนี้นะ ที่มันพอโล่งๆที่จะทำบ้านของเราได้นะ ก็อาจจะเป็นบ้านฟางไปก่อนนะ แล้วรอ jukjik แล้วก็ jujee ผู้ผดุงความยุติธรรมของเราเนี่ย เดินมานะ ในระหว่างนี้เราก็ตัดไม้ไปก่อนนะ ก็คือขวานแล้วก็ ที่ขุดเนี่ย ที่ขุดเหมืองเนี่ย มันจะให้แถบมากกว่านะ ส่วนขวานเนี่ยมันจะให้ไม้มากกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราอัพ อัพเป็นเลือดขึ้นมานะ แล้วก็เรียนหอก แล้วก็ เรียนไปที่นอนแล้วกันเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำบ้านกันเนี่ย เราต้องอัพ เรียนบ้านไว้ก่อนนะครับ โอเค <coughs> เรียนรองเท้าไว้ด้วย แล้วตอนนี้คือหิวมากนะ เดี๋ยวเราจะมาครับ พวกแคมป์ไฟพวกอะไรก่อนนะ ก็ยังไม่มีฟินนะ ที่จะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขุดหินกันก่อน ก็เดี๋ยวเอาหินตรงนี้นะ ปึ๊บ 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 โอเค ขุดหินเสร็จแล้วก็จะ ครับแคมป์ไฟกันนะครับ ก็คือแต่ที่แล้วเนี่ยมันยังมีพวก เอ่อ เป็นรูปสมุดให้เราดูแผนที่อะไรได้เนาะ ตอนนี้คือ มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะ ผมก็ต้องปรับ ปรับ ปรับไป โอเค ก็จะยังไม่คุ้นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาครับแคมป์ไฟทำอาหารกันก่อนนะครับทุกคน เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ฟึบ ไม่มีเนื้อ อ้าว ตายแล้ว เดี๋ยวเราไปหาเนื้อจาก jujee และ jukjik นะ ที่เขาดึงความยุติธรรมไว้เมื่อกี้นะ โอเค ฟึบ ย่างไป โอเค เดี๋ยวผมดูคำสั่งใหม่ก่อนนะ เป็นหนึ่งตรงไหนวะ คำสั่ง ตรงนี้คือตรงขวา โอเค ผมจะให้jujeeและjukjikอยู่ที่นี่นะ โอเค เขาน่าจะอยู่ที่นี่ละ เดี๋ยวมาดูเนื้อกัน ได้แล้วหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเรามากินกันก่อนเลย ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปหา ตัดมงตัดไม้นะ <coughs> เราจะทำบ้านกันตรงนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวฟาร์มกันก่อน ฟาร์มมาไฟเบอร์นะครับ ก็คือบ้านเนี่ยมันใช้ไฟเบอร์ ใช้ไม้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือฟางนะครับ เอ้ยไม่ใช่ฟาง แทส ฟาร์มไปฟาร์มมาก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมกลับไปดู แอร์ดรอป นะ เพราะว่าที่เราเดินผ่านมาคือมันยังไม่ลงมานะ ตอนนี้มันลงมาละ ตึงดึงตึงดึง อืม คอยาว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรจาก แอร์ดรอป ฟึบ Supply ฟึบ โอ้ ดูเหมือนว่าจะเป็นที่สร้างบ้านนะ แล้วก็โครงบ้านต่างๆใดๆ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิม <coughs> เราเก็บหินเก็บอะไรไปด้วย ดูเหมือนว่าน้ำหนักเราจะเยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องอัพน้ำหนักขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวมันเรามาดูกันก่อนนะว่าเราได้อะไรมา ก็เป็นที่คราฟฐานบ้านแล้วก็ฐานบ้านอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวเราจะคราฟฐานกันก่อนนะ โอเค วางรากวางฐานกันก่อนครับ มันต่างกันยังไงวะ โอเค ช่างมัน คราฟไปหนึ่งทีสองทีทำเลน่าจะตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยววัดก่อน วัดจากภูเขา ฟึบฟึบประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค วางเลยครับ วัดพอเป็นพิธีแล้วก็วางลงไปปึ๊บปึ๊บ อุ้ยลั่น <laughs> ไม่เป็นไรของฟรีไม่เป็นไร แล้วก็ต่อไปก็วางกำแพง ฟืบ เดี๋ยวผมจะเป็นสองชั้นแล้วกัน จะได้ไม่อึดอัด โอเค โอเค วางเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเอาเงาออกละ เพราะว่ามันเริ่มกระตุกนะ เล่นๆไปอัดไปมันก็กิน กินนี่เยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดมงตัดไม้ มาทำบ้าน ปึ๊บ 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 ถือดื้อดึบ ปึ๊บ ปึ๊บ
เอ้ยทำไมวางไม่ได้เนี่ย
และแล้วบ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งกำแพงอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะ <laughs> โอเคครับ
โอเคเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมมาดูคลิปต่อไปด้วย <laughs> เฮ้ย บุยบุย
เอาจริงๆแล้วเราไม่น่าไปอยู่กับแม่งเลยนะ ดูไม่ทำตัวดิ มึงจำตอนที่ทีเล็กมาได้ไหมแม่งวิ่งกว่าเราอีก เฮ้ย สวยจริงๆไม่น่าเลยแล้วมันเป็นอะไรของมันเนี่ย